สวัสดีครับพบกับผม tkj 19 นะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันในเกม KartRider Rush Plus กันอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำภารกิจบัตรผ่านกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยภารกิจที่เราจะทำในวันนี้เป็นภารกิจที่มีชื่อว่าค้นหาสมบัติบริเวณป้อมที่ถูกลืมนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างห้องกันนะครับ แผนที่ที่เราจะใช้ในภารกิจนี้เป็นแผนที่ที่มีชื่อว่า The Forgotten City นะครับ โอเคครับ เราก็ทำการสร้างบอร์ดมานะครับ เล่นกับเรา สำหรับคำใบ้นี้ก็กินเวลาผมไปเกือบชั่วโมงเลยนะครับ หาด่านไม่เจอครับ เล่นไปหลายด่านเลย สุดท้ายก็มาอยู่ที่ด่านนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วมาก็ขี่ไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับ ผมสุ่มด่านไปเรื่อยเลยครับ ที่มีปราการที่มีป้อม มีกำแพง สุดท้ายมาเจอที่ด่านนี้นะครับ นี่นะครับอยู่ข้างหน้านี้เลยตรงระเบิดข้างหน้านี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขี่ให้ครบสองรอบครับ แล้วก็ออกไปรับรางวัลได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันแบบเร็วๆเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับรางวัลจากภารกิจกันนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับผม โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ